สวัสดีนะคุณสาวบอกไฟ โอ้เสียง ผมบอกได้เลย สุดจริงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดา นะครับ ผมบอกได้เลย ดีมากๆ แล้วก็แจ๋วด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผมนะ อันนี้ก็รีวิวคู่กับอ่า AMPERO Hotone นะครับนะตัวนี้นะครับเป็นอ่า Gibson นะ Studio นะครับปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ โอ้โห เป็นเรียกได้ว่า ผมบอกได้เลยเป็นของสะสมนะครับ ก็ต่ายขายตามสภาพนะสภาพก็มีรอยนะครับค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แต่ใช้งานได้ปกติแน่นอนครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับนะ ก็มีรอยการแต่งสีแต่งอะไรมานะครับ ใครชอบที่แบบว่า relic แบบธรรมชาตินะครับ relic แบบเก่าๆเนี่ยนะครับ ก็ได้เลยนะสตูดิโอเลยนะครับ ตัวนี้นี่เลยนะครับ เห็นไหมอ่าเฟดเฟิร์นเนี่ยใช้ได้ยาวนานนะครับนะ ถือว่าโอเคอะ นะครับเปลี่ยนสายให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งสายไปด้วยนะครับทำการโชว์สำหรับเจ้า AMPERO Hotone ว่าใช้งานได้ปกตินะครับนะทุกฟังก์ชันแล้วกันเนาะ อ่านี่เลยครับตั้งสายอันนี้จูนเป็น E flat นะครับ โอเค โอ้โหแก๊กผสมชอบมากจริงๆอ่ะแก๊กตัวตัวหลังนะครับ คือผมบอกได้เลยว่าเสียงนะครับ ผมบอกได้เลย ผมจับ Gibson มาหลายตัว นี่ก็เป็น Gibson นะฮะ อันนี้อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจคุณแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม้เราเนี่ยค่อนข้างแห้งเลยนะครับ เสียงมันจะโป่งๆ เสียงมันจะออกแนวแบบ bright ๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมันหนึ่งด้วยเนี่ย อยู่ที่ไม้ด้วยนะครับ อ่าพอไม้มันแห้งแล้วเนี่ยนะครับ พอไม้มันแห้งแล้วเนี่ยมันมันทำให้เสียงเนี่ยนะครับ มันจะโปร่งใสนะครับอ่าประมาณนี้ ขออนุญาตตั้งเสียงด้วย เพราะว่าตัวนี้บอกได้เลยว่าเพิ่งเปลี่ยนสายใหม่นะครับ ก็เลยต้อง set up อ่ะโอเคต่อมาครับแก๊กกลาง โอ้โหเสียงคมบาดใจใช้ได้เลยแหละนะครับอ่ะต่อมาแก๊กบน โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ คือโอ้โหแบบตามสไตล์ก็คือตามสไตล์สตูดิโอเลยอ่ะได้เลยนะครับนะปีเก่านะฮะน่าเก็บผมบอกได้เลยนะครับตัวนี้ โอ้โหเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับนะเป็นแบบว่าอ่าแตกแบบแตกแอมนะครับแตกแอมเลยนะตัวนี้นี่นะครับใครที่ว่าซื้อของกับเราไม่ได้ห่วงนะครับเราจะเรียกว่าปรับเสียงแบบนี้ให้ด้วยโอ้ยคือคุณฟังเสียงนี่ขนาดเป็น AMPERO Hotone นะครับนะครับ AMPERO Hotone เอฟเฟกต์หลักพัน โอ้โห โอ้ยมันเนียนๆเลยอะคุณเนี่ยนะครับนะ โอ้โห นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิด delay ปิด reverb ไปเอาปิดไป เอาให้มันแห้งมาเลย โอ้ยสุดเกินนะครับโอ้โหนี่เป็นไง ขนาดผมเล่นเองนะคุณยังแบบถึงฟินเลยนะ คือมันมันเล่นแล้วมันคือกีตาร์เนี่ยนะครับถ้าเรา set up แล้วนี่คือผม set up ใหม่ด้วยนะครับคือ set up ให้มันเล่นง่ายนะครับต้องบอกก่อนนะกีตาร์ทุกตัวมันมีดีของมันอยู่แล้วนะครับอยู่ที่เรา set up ถ้าเจอคน set up เป็นนะครับแน่นอนเนี่ยแม้มันก็เล่นง่ายแบบนี้แล้วที่สำคัญคือผมทำให้ดูด้วยไม่ได้ว่าคุยอย่างเดียวนะครับคือคนจริงต้องทำให้ดูทำให้เห็นเลยนะครับทำให้เป็นมืออาชีพต้องทำให้ดูเท่านั้นนะครับซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE ต้อง รีวิวแบบถึงพริกถึงขิงรีวิวแบบใช้งานได้จริงๆโซโล่กับโซโล่กันจริงเลยแบบนี้ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแยะนะของดีผมบอกได้เลยว่าของที่ออกไปจากร้านผมนะครับผมถ้าผ่านมือผมนะผมต้อง set up ทุกตัวนะครับต้อง set up เพราะว่าเราจะต้องมั่นใจก่อนว่ามันดีที่สุดสำหรับเราแล้วนะครับนะเราจึงจะปล่อยออกไปนะครับนะครับนี่ครับผมบอกได้เลยว่า เป็นสิ่งที่ควรเก็บมากๆแล้วก็ปีเขาได้สวยด้วยหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเอาไปซื้อหวยได้เลยเก้าเก้าเจ็ด เฮ้ยเคยออกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะเอ้ยจริงๆเก้า เก้า ห้าตัวแล้วก็เจ็ดหนึ่งตัวเฮ้ยมันเคยออกมาแล้วนะเอ้ยจริงๆนะครับหมูได้ได้เลย โอ้โหจัดไปนะครับนะของดีแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนขายกันตามสภาพนะครับอ่ะโอเค AMPERO Hotone นะครับนะตัวนี้เลยนะครับก็ใช้งานได้ปกติแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วที่สำคัญคือมาพร้อมกับชุดสวิตช์ชุดสวิตช์เอาไว้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวฉายให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะครับชุดสวิตช์เอาไว้เปลี่ยนแบงค์นะครับหรือว่าคุณจะเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะครับนี่เห็นไหม preset หนึ่ง preset สองได้เลยเนี่ย เอ บี ได้เลยนะครับนะปรับได้นะครับ ยกไปพร้อมบอร์ดเลยนะครับนี่นะครับนะใช้งานได้ปกติครับหนึ่ง สอง สามใช้งานได้ปกติ อย่างที่เราเล่นมาให้ดูให้ฟังกันนะครับนะเวอร์ลง volume นี่ใช้งานได้หมด เห็นไหมครับอ่านี่ปิดนะนี่เปิดเห็นไหมครับ อ่านะครับอ่าโอเคจัดไปขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะขอไปมันกับตัวนี้ต่อ เพราะว่ามันมันจริงๆจริงยิ่งเล่นคือยิ่งเล่นยิ่งติดนิ้ว โอ้ ดูหน้าผมคือยิ่งเล่นมันยิ่งฟินจริงๆ จัดไปตัวนี้ดีมากผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องสุขภาพเขาเอาไปใช้งานนะคนที่เอาไปใช้งานหรือว่าคนที่เอาไปเก็บสะสมผมบอกเลยโคตรคุ้มเลยนะเสียงดีๆแบบนี้นะคุณดูผมเล่นแล้วกันเราจะไม่คุยมากนะครับช่องนี้นะครับ นะคือต้องของจริงเท่านั้นแล้วต้องเล่นได้จริงๆเนี่ยเห็นไหมผมเล่นให้ดูเลยเลยนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยใช้งานปกติหรือเปล่าพี่เจโบอะไรอย่างงี้คุณดูเอา ถ้ากีตาร์ไม่ปกติมันมาเล่นแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับเลิกถามคำถามนี้เลยนะครับรีวิวช่องผมคือ จริงใจจริงจังชัวร์ชัดล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนไม่ต้องห่วงเร็วๆนี้นะครับนะผมกำลังมองที่กทมไว้นะครับใครอยู่ใกล้กทมก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับกับสาขาสามนะครับนะครับนะก็ดูดูไว้อยู่นะครับนะเพราะว่าที่นั่นก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันแบบโอ้โหวันนึง เยอะมากๆนะครับก็น่าสนใจใครมีที่มีทางอะไรก็บอกผมได้เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคกับการรีวิวเจ้าตัวนี้บอกได้เลยว่าเด็ดจริงๆ จัดไปครับ